ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์ครับเวลา เก้านาฬิกา ดูแลอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด subscribe กดถูกใจกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่สี่ครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเองว่าจะมาดูความเคลื่อนไหวทางสภาหน่อยนะเพื่อจะมาประกอบ ดูแล้วปวดหัวครับ มันยังอะไรนะ คือไม่อยากจะไป เปรียบเทียบอะไรที่มันมันมันไม่ไม่สง่างามนะ เพราะถ้าเป็นผู้ทรงเกียรตินะครับนะ มันยิ่งกว่าพวกไม่ค้าตลาดนะ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับมันไม่ใช่หรอกครับนะความจริงนะ ถ้าท่านที่ไม่รู้เกมนะอย่างนี้ ไป เพราะวันที่เก้าเนี่ยมันจะปิดสภาแล้ว ปิดไปอีกสามเดือนมั้งเนี่ย แล้วมาเปิดสภาใหม่นะ แล้วเดือนแล้วเดือนละสามเดือนน่าจะเดือนเดียวนะ ปิดสภาแล้ว ตอนนี้ เขาก็จะพยายามไม่ให้ไอ้วาระต่างๆของเขาเนี่ยพรบเขาที่ยื่นเนี่ยไม่ให้ตกในสมัยนี้ ก็เขาเยอะว่าฝ่ายค้านเขาจะยื่นเลย พรบนิรโทษกรรม ให้ทันในนี้ทันในสมัยเนี้ย ส่วน ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องการให้ ไอ้ พรบคาสิโนเนี่ย ให้ทันในสมัยนี้เหมือนกันนะครับให้รับหลักการแล้วจะได้ไป ไปยติอะไรก็ว่ากันไป ว่าอะไรชิงพิงไหวชิงพริบกันนะครับนะ ทำไมต้องชิงไหวชิงพริบเพราะอะไร เพราะว่าเขาพยายามจะอภิปรายถ้าถ้าไม่ได้เข้าแล้วไม่ได้อยู่หูต้นๆนะฮะ พยายามอภิปรายจนมืดแล้วก็เลื่อนไปเสร็จแล้วก็ปิดปิดสภา แล้วมันได้ประโยชน์อะไรไหมครับมันไม่ได้ครับประชาชนไม่ได้ครับมันก็การเมืองแหละแต่ละฝ่ายนะอ่ะ ก็เลยทะเลาะมันก็เพื่ออะไร ไม่ค้าตลาดอ่ะมันอย่างนั้นนะ ดูแล้วมันไม่สง่างามเห็นว่าผู้ทรงเกียรติผู้ทรงเกียรติผมก็เลย ขี้เกียจดูนะฮะดูนิดหน่อยก็ ก็หนีแล้วครับนะ คือเป็นโหรนี่มันต้องดูความเคลื่อนไหวต่างๆกันนะ เก็บข้อมูลมาแล้วมาดูทางดวงว่าเราจะ ว่าวิเคราะห์ว่าปีนี้จะเป็นยังไง โดยเฉพาะอเมริกานะ ทำอ่ะ วันที่สามเขาทำอะไรมาบ้างโอ้โห วุ่นวายไปหมด ก็เลยต้องมาดูว่าเนี่ย ดาวตั้งแต่พฤษภานะ พฤษภาถึงถึงธันวาเนี่ยนะ เอาเอาดาวพฤหัสเป็นหลัก พฤหัสนี่ก็หมายถึงว่าเป็นดาวประจำเมืองของ สหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นดาวประจำเมืองนะประจำเมืองของประเทศไทย คือดาวพฤหัสดวงเดียวกัน แล้วอเมริกาก็อยู่ราศีพิจิกครับไทยอยู่ราศีสิงห์นะครับนะตรงกันข้าม น้ำกับไฟนะครับนะก็จะดูว่า ราศีพิจิกเป็นยังไง ราศีสิงห์ประเทศไทยเป็นยังไง แล้วดาวประจำประเทศ ราศีธนูพฤหัสธาตุไฟเป็นยังไง ดูแล้วนะครับนะ มันมันหวังเวิร์ดอะภาษาภาคใต้หวังเวิร์ดว่าง มันว่างว่างอะนะ คือปกตินี่นะ เราจะบอกว่าเป็นเนี่ยมันเก่งนะเป็นเนี่ยเป็นทุกอย่างเป็นเนี่ยแก้ได้หมดเลย เป็นเนี่ยเดินบนบกก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้บินก็ได้ ไปได้หมดแหละมีปัญหาอะไรไปได้หมดแหละ แต่ทีนี้เป็ดเป็นง่อยครับมันเดินไม่ได้บินไม่ได้ว่ายน้ำไม่ได้ เศรษฐกิจก็จะเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นง่อยไปหมดแหละ เพราะอะไรครับ เพราะของก็ขายไม่ได้อยู่แล้วเศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีตังค์ ในขณะเดียวกันภาษีเพิ่มอีกเนี่ย ผมห่วงห่วงอเมริกานะห่วงสหรัฐอเมริกานะ ประชากรก็สามร้อยกว่านะครับนะ ก็มีพวกคนจนนะนะ ร้อยห้าสิบกว่าแล้วครึ่งต่อครึ่งนะ แล้วก็เขาก็ได้อาศัยของถูกอ่ะจากจีนนะนะ เครื่องอุปโภคบริโภคอะนะ ตอนนี้ไปขึ้นภาษีเนี่ยของมันก็แพงขึ้นดิครับ ผมดูภาษีที่ขึ้นนะครับมันเป็นคนภาษีคนรวยครับผมเห็นแล้ว คนจนไม่ได้ขึ้นครับ ภาษีรถยนต์อย่างเงี้ยนะ มือถือโทรศัพท์มั่งอะไรเงี้ยนะ ไอ้พวกไอ้ เทคนิคอนไอ้มันเทคโนโลยีนะ มันของคนรวยครับนะของคนรวย ไอ้ถ้ามันขึ้นระเบิดระเบ้อครับทุกประเทศเลยครับนะ แล้วความจริงนะครับนะ ไอ้สินค้าเหล่านั้นนะครับ จะเป็นของจีนก็ดีเวียดนามก็ดีไทยก็ดีนะ ญี่ปุ่นก็ดี มันไม่ใช่ของเรานะฮะ มันเป็นคนอเมริกาแล้วนะอเมริกันแล้วก็มาลงทุนในนี้อยากจะได้ภาษีถูกส่งกลับไปไง คือถ้าทำในประเทศเขาภาษีมันแพงเนี่ย ทั้งจีนก็ดี ทุกประเทศเลยครับ เทคโนโลยีของอเมริกาทั้งนั้นแหละมันก็เลยมา ลงทุนทั่วโลก จุดประสงค์ก็คือต้องการจะให้คนพวกนี้กลับไปอเมริกา ถ้ากลับไปมันก็ตายแต่มันโง่เหลือเกินนะเนี่ยนะ เพราะอะไรครับ เพราะไปทำในอเมริกาเนี่ยนะหนึ่งค่าแรงแพงอะไรก็แพงนะ วัตถุดิบก็แพง เสร็จแล้วคุณก็มาขายของแพงออกมาเนี่ยแต่ถ้ามาทำเนี่ยทำในประเทศจีนประเทศไทยเวียดนามเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ย มันได้สินค้าราคาต้นทุนถูก ก็ได้ขายได้ทั่วโลก ไม่รู้ไอ้ทำมาสมองซีกไหนคิดนะ ดูแล้วมันมันมันไอ้นี่มัน ผมว่านะ มันเป็นพวกอะไรนะไอ้พวกเศรษฐีโรคจิตอ่ะ คือกูทำอะไรเนี่ยถือว่ากูถูก คนจนคนจนไม่สนใจเลยครับนะ ตรงนี้แหละครับเลยต้องมาดูดวง ดูดวงเดือนพฤษภาคมอ่ะนะ เอาดาวพฤหัสก่อน พฤหัสประจำประเทศทั้งสองเนี่ยนะ อเมริกานะไทยนะดาวพฤหัส มันจะเข้าราศี เมถุนครับ เมถุนนี่เป็นอะไรครับเป็นประ คำว่าประนะหมายความนะครับ คือดาวพฤหัสมันจะให้พลังเยอะประธานเลยนะให้พลังเยอะมาก มันอยู่ไกลโลกมากครับประเนี่ยมันห่างมันห่างไกลโลกมาก เมื่อห่างไกลโลกมากเนี่ย ประเด็นก็คือว่า มันส่งพลังบวกมาให้เราแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางประเทศยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้าดูอเมริการาศีพิจิกนะครับ พฤหัสเข้าภพมรณะ เสร็จเลยครับนะไม่มีแสงไม่มีเสีย คือมีแต่มีแต่เสียอะไรจาก จากพฤษภาไปดูแล้วกันนะครับอเมริกาไม่จะมีปัญหาเยอะเลย นะครับ ไทยล่ะ ไทยยังดีครับมันอยู่ในภพลาภะ ถึงมันจะอยู่ไกลนะฮะแต่ก็ยังพอโอเคบ้าง แต่ก็มีปัญหาเหมือนกัน พระราศีสิงห์โดนราหูกับเสามันเลงกับบาปเคราะห์ ก็เหนื่อยครับอริศัตรูเยอะนะเยอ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 ะ แย่เหมือนกันก็แย่เหมือนกันแต่ว่า แย่น้อยนะ แย่น้อยกว่าอเมริกา เสร็จแล้วมาดูราศี เอ่อดูราศี เดือนตุลานะครับสองตุลาเนี่ยพฤหัสย้าย ย้ายเข้าราศีอะไรครับราศี กรกฎ กรกฎดีไหมอ่าดีกับอเมริกา อเมริกาจะไปปรับตัวได้นู่นนะฮะเดือนตุลาน่ะ ตุลาพฤศจิกาธันวานะสามเดือนนั้น แล้วมาดู มาดูราศี ราศีสิงห์ภาษีประเทศไทย พฤหัสลงมาลงเป็นมหาอุดดีไหมในราศีกรกฎไม่ดีกับมันวินาศ วินาศ แสดงว่ารัฐบาลก็จะอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะ ก็ประมาณใหม่ จะทำอะไรก็ต้องดูครับนะ ว่าแก้เกมได้ไหมนะ คือแย่ครับประเทศไทยแย่เอางี้ดีกว่า หมายความว่าปีนี้แย่ครับผมเลย ที่ไม่ได้พยากรณ์อะไรต่างๆเพราะว่า เห็นแล้วมันไม่ไม่มีอะไรดีนะ เพียงแต่ว่าไม่พูดดีกว่านะแต่วันนี้ต้องพูดละพูดละนะ เพราะท่านอยากจะฟังกันนะครับนะ แล้วก็นางสงกรานต์ปีนี้ก็อย่างว่านอนหลับมาไม่สนใจ ไม่ช่วยอะไรเลยครับสงกรานต์นางสงกรานต์นะ มีฤทธิ์แต่ว่านอนครับนอนหลับมา เออ นี่แหละครับ ผมถึงบอกให้ฟังว่าเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นมานะครับ ในช่วงเนี้ย ห้าเดือนนะครับ พฤษภาถึงกันยานะ ในห้าเดือนนี้นะ แล้วก็อีกสามเดือนปิดท้าย งบประมาณใหม่นะครับ ปีนี้ ธันวาตุลาพฤศจิกาธันวาเลยครับนะ ก็มีสองช่วงนะครับ แล้วท่านลองคิดดูว่า ท่านจะทำอะไร ผมเลยต้องมาเร่งของผมไง เร่งทาง โลกทิพย์ทางโลกทิพย์นะ ที่จะเสริมพลังว่าจะทำยังไงได้ ก็เร่งจังนะครับ แต่เร่งไม่ขึ้นครับนะ เพราะอะไรครับ ไม่มีเงิน ไม่มีเงินเนี่ยมันทำอะไรก็ลำบากนะ คือความจริงมันก็จะไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้คิดจะเร่งอะแต่พอเจอดาวยิ่งครับสถานการณ์ยิ่งครับ มันต้องเร่งครับ จะมาช่วยครับนะมาช่วย คือจริงๆมีอยู่เรื่องนะครับ ที่ผมเห็นว่าเนี่ย เพราะผมคิดไว้ก่อนนะ คิดไว้ตั้งแต่ต้นปีปลายปีที่แล้วแล้ว ว่าเมืองไทยน่าจะมันต้องต้องสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรขึ้นมาทุกอย่าง เพื่อเสริมดวงเมืองและป้องกันประเทศนะครับนะ ผมดูแล้วไม่มีใครทำนะ ไม่มีใครทำ ผมกะว่าจะทำนะ จะทำ ตั้งใจนะ ว่าเออน่าจะ มันเกิดเหตุการณ์จริงๆ มันเกิดจริงๆ มันเกิดก่อนอีก ที่แรกว่ามันยังไม่เกิดนะ มันเกิดแล้ว คือผมจะเอา ที่เกาะมันอยู่ห้าสิบไร่อะ ผมจะเอากลางเกาะยี่สิบห้าไร่นะครับนะ ไปให้ วัดโพนะฮะ อาจารย์ผมพ่อผมอาจารย์ ว่าเราจะมาทำอะไรดีไหม มาสร้างอะไรที่มันจะมาเสริมดวงเมืองอะนะ ยังไม่ทันจะไปเลยครับ มามาซะก่อนแล้วแผ่นดินไหว ให้เห็นเลยครับนะ ทีนั้นยังไม่หมดครับ เรารู้ว่าจะมานะ แต่มันยัง มันห้ามไม่ได้ครับ ธรรมชาตินะครับนะ ฟ้าลิขิตไว้แล้วครับนะ ฟ้าลิขิตไว้แล้ว ก็เลยต้องต้องหยุดครับ มาหยุดมานั่งคิดใหม่ เอายังไง ตอนนี้ก็เอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า อย่าไปคิดอย่างอื่นเลย มัวแต่ช่วยคนอื่นครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวเองจะคอหักเอานะ เนี่ยเขาเลยคุยให้ฟังกันนะว่า ผมคิดทำอะไรบ้างมันแผนเยอะมากวิธีการ ไปห่วงไว้ซะหมด ห่วงแต่คนอื่นไม่ได้ห่วงตัวเองเลยครับในตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่นะครับนะ ก็เลยไม่ได้คิดวางแผนว่าจะทำอะไร ก็เอาละเอาให้จบไปเลยนะ ก็คิดว่าพฤษภา เมษาคงจะจบหลังสงกรานต์นะครับนะ เพราะช่างเขาหยุดไป เพราะเรายังไม่ได้ให้เงินเขา เขาก็เลยหยุดนะ ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ครับเดี๋ยวได้นะ ก็เดี๋ยวจะ รวบรวมกันให้นะปิดจ็อบปิดจ็อบนะ ก็จะได้ทำอะไรทุกอย่างได้นะครับนะเอามาเสริมเอามาเสริม ก็เลยคุยให้ฟังนะครับนะ ทั้งเรื่อง โลกนะสถานการณ์โลกสถานการณ์ประเทศไทยแล้วก็เรื่องส่วนตัวด้วย ผสมผสานกันไปนะ คนเรานะฮะจำไว้นะครับนะ ชีวิตนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาครับเกิดแก่เจ็บตาย ไอ้ตรงนี้แหละครับนะผมเห็นแล้วตอนนี้ที่ตายตายกันนะครับนะ ตายจากแผ่นดินไหวมั่งตึกทับมั่งนะ รถชนตายมั่งป่วยตายมั่ง สงครามมั่งโดนระเบิดตายถ้าเราไปมองย้อนไปนะครับนะมองย้อนไปนะ พวกแถวฉนวนกาซานี่มันหนักกว่าเรานะ ไร้บ้านนะครับไร้บ้านนะครับนะอพยพทั้งบ้านเนี่ยโดน อิสราเอลถล่มเละนะครับนะบ้านบ้าน บ้านช่องของขอไม่มีอยู่นะ แล้วยังไม่มีประเทศอยู่ด้วยต้องย้ายย้ายประเทศที่ถูกถูกถูกกลืนนะครับเนี่ยเนี่ย เขาหนักกว่าเรานะ แล้วยูเครนก็เหมือนกันตอนนี้นะ แล้วก็ประเทศที่ ก่อสงครามมาซีโรซีเรียเนี่ย อพยพประชากรไม่ใช่น้อยนะ ที่ไร้ที่อยู่อาศัยครับแล้วก็เออเรายังดีกว่านะ ของเรายังดีกว่า แต่ขณะนี้มันไม่ค่อยดีแล้วนะ <laughs> เรายังไม่เคยพูดเรื่องกทมนะคนนี้พูดมานานแล้ว น้ำจะท่วมนะแผ่นดินจะไหวนี่นะจะอยู่ยากนะครับนะใครอยู่กทมเนี่ย ก็ผมเตรียมหนีตั้งแต่สมัยเนี่ยเนี่ยหนีมาเนี่ย สิบปีแล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะ ก็โทรว่ามีอะไรโทรมาปัญหามีอะไรมา นี่กำลังจะไปเปิดเนี่ยว่าเดือนพฤษภา จะไปประจำที่อุทัยครับนะ เพื่อไปรับใช้แถวอุทัยไปออก ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก บ้างรายการอะไรพวกนั้นก็ว่างๆนะ เออต้องใช้สื่อให้เป็นครับถอนหายใจนะ ก็ธรรมดาครับนะ ก็ภาวนามาขอให้สุขภาพดี อย่ามีโรคภัยเบียดเบียนนะครับนะ จะได้รับใช้ แฟนๆทั้งหลายได้ได้อีกสักระยะนะฮะเอาสักสิบปีดีไหม <laughs> ห้าปีนี้ก็เหลือแล้วนะ วันนี้ขอบคุณนะคุณพรพัฒน์นะครับแล้วก็คุณ ทัศนีนะครับนะ ถาวรเวชนะครับนะเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ที่จะมารับใช้ผมนะมาร่วมกันนะครับนะ เป็นสมาชิกถาวรครับนะ ก็ บริจาคไป หกพัน บาทนะครับ เป็นค่า สร้างสร้างไอ้เนี่ยไอ้ศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพนะ รวมสามครั้งครับเป็นเงินหมื่นแปดแล้วครับนะ
ทำไมมันให้ยืนยัน
ครับเรียบร้อยครับสาธุครับยินดีในบุญนะครับนะ
ครับ คุณ สักครู่นะครับ
คุณอะไร
มันมานี่หมดเลย มีคนพยายาม
พี่คนอะไร
โอเค คุณจุ๊บสวัสดีครับ หมดแล้วครับ
อ้าว ไม่เข้า มันหลุดไปหมดเลย
คุณจุ๊บสวัสดีครับ
ฮะ
มีอีกคนเดียวครับ <chuckles>
<laughs> หายหมดวันนี้หายหมด มีมีดูสดกี่คน
เจ็ดสิบห้าครับ
โอ้ก็ยังโอเคนะ
เขาไม่มีอะไรจะถามไง
ว่าไม่มีอะไรจะถามเลยมันมีเรื่องถามเยอะนะ
ก็มันเซ็งอะ
ฮะ
เซ็งกับชีวิตไง
เธอก็ถามได้เนี่ยเธอมันเซ็งเธอไม่เซ็งเหรอนะ
หนูก็เซ็งไง
เออ
ตื่นมาก็น้ำมูกเป็นเลือดตลอด
<laughs> เอาละครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนสร้างพุทธเกษตรธรรมสถานพรอันใดประเสริฐครับจงมาเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลายและท่านที่ติดตามทั้งหลายขอบารมีพุทธเจ้าห้าพระองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแปดสิบสี่ปางและก็พระพรหมสามปางนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัวมีอายุมั่นขวัญยืนสุขกายสุขใจครับปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขครับคิดทำอะไรก็สำเร็จสมประสงค์ครับนะฮะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับนะโชคดีตลอดปีตลอดไปขอให้ทุกคนมีความสุขครับนะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับนะสาธุสาธุ